อร่อยนะลูกนะ
Vuru. Bak gidiyor.
ใส่แล้ว
Çok vurduğu Dereli ilçesinde hayat hızla normale dönüyor.
ใส่แล้ว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ วันนี้เราก็จะพาทัวร์รอบหมู่บ้านนะคะ วันนี้ป้าป้าไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บองุ่นนะคะ องุ่นมันน่าจะกินได้แล้ว เดี๋ยวเราเก็บ เก็บลองเก็บไปกินกันนะคะ ค่ะ องุ่นต้นนี้นะคะ เราก็ไม่ได้กินมาหลายปีแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นโรคทุกปีเลย แต่ปีเนี้ยพอได้กินนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นองุ่น องุ่นแดงนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างมาให้เด็กๆกิน กินไหมลูก
อือฮะ
กินไหม นี่นี่บายบายบายให้กล้องก่อน ขอบคุณครับก่อน ทำไง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ อ่ะ ถือไปล้าง อ่ะ ถือไปล้างลูก เดี๋ยวมีเอาอีกอันนึง อ่ะ เอาไปล้าง โอเค เอาไปล้างให้น้องไปลูก เปิดน้ำล้างไป เดี๋ยวเอาอีกอันนึง นี่ค่ะทุกคน จริงๆแล้วมัน มันจะแดงได้อีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าชอบกินแบบนี้นะคะ คือมัน มันจะกรอบมากเลย แล้วก็มันจะไม่หวานเกินไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างทางนู้นนะคะ นี่ อ่ะ ไหนลองกินดูสิ อ่ะ เก็บ เอาแม่กินลูก
ดู
อุ้ย อร่อยไหมลูก อร่อยไหม หวานไหมลูก
อือฮึ
นี่ องุ่นสดๆจากต้นเลย ให้มีลองชิมกัน อ่ะ ลูกนี้ เขียวๆ ชอบเขียวๆ อืม หวานกรอบ อร่อยนะลูกนะ เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะคะ เดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดินไปกินองุ่นไป แม่เดินเร็วๆสิลูก
ไม่เดินเอาพอเบพอเบดูพอเบ
อะไรอ่ะ
คนโยนมาเนี่ย
โยนอะไร โยนทำไมอ่ะ อ๋อ มันมีหนอนลูก อ่ะ แม่อ่ะ อ่ะ อันนี้เป็นฟิกสี สี สีม่วงนะคะ เป็นอีกพันหนึ่ง แต่ว่ารสชาติอร่อยมากๆเลย อ่ะ เขินกล้อง <laughs> แมทเขินกล้อง <laughs> แมทเขินกล้องอ่ะลูก <laughs> กินเลย เอ้ย เขินกล้องใหญ่เลย <laughs> โอเค โอเค ไปเดินทางต่อ
Mert'in sesini duydum, öyle geldim. Bahçede işim vardı ama dedim ben bir göreyim.
Niye?
Mert'i.
Ha.
Biz e, Şahin amcaya gideceğiz.
Nasibala gidiyor.
Ha öyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Bir terliğine baksana ya.
Hı, aman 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 aman.
Çok yakışıyor her şey bunlarda.
Hı.
<laughs>
มาแม่มดไปไหนตรงนอน
Allah be. Götürüp gider, götürüp gider bak. Gördün mü? Okan.
Çok güçlü.
Ha?
Ufacık karınca bak götürüyor ya.
Götürüyorlar ya.
Bizim şeyde buğday da götürüyor. O kuş verdik ya.
Ha.
Kalanlar hep götürdüler.
Allah Allah.
Ondan sonra bir suladı, tohum çıkmış.
Ha.
<laughs> Delikte.
Ama bu da çok vermeyin.
Ne oldu? Yok. Aa, yok mu? Ya da boş ver.
Deden cebinden al. Sana. Deden cebinde cüzdanı var.
Bir alı alı var.
Ha, bu.
Ha, al bakayım. Ha. Ha.
<laughs>
Deyyus seni. <laughs>
Gör.
กระเจี๊ยบเขียวนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือม่วง
Oğlum oğlum ne diyor karınca içinde bunu?
พริกเยอะมากเลยค่ะ โอ้ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นเจ้าของบ้านนะคะ ต่อน้ำจากภูเขาลงมานะคะ ให้คนมาตักน้ำดื่ม แล้วมันก็จะไหลไปเรื่อยๆ น้ำใครไม่ตักมันก็จะไหล ไหลลงท่อไปเลย
อืม
İyi akşamlar.
Dolaşmaya çıktınız.
Evet เดี๋ยวเราให้ดู อันนี้ก็คือ แบล็คเบอร์รี่ป่า İyi akşamlar. นี่จะบอกว่าหวานมากเลยแหละ
แม่อยากกิน
ไม่ใช่มาเล่นๆ ไม่ได้เปรี้ยวเลยนะเนี่ย
หวาน
หวานมากเลยแหละ
ไม่เปรี้ยว
นี่นะคะ
เอามาให้แม่นะ
อ่ะ
จับเลย
เดี๋ยวระวังรถระวังรถ
เอามา
Ama hay Okan. Ağzıma ver.
อ่าสนะ
Ya kedi inek gibi kokuyor.
เป็นไงลูก
Hadi gel.
เปรี้ยวหรือหวาน เปรี้ยวหรือหวาน
เปรี้ยว
อ้าว ตายแล้วมามีก็ ทำไมคราวที่แล้วกินหวานล่ะ อืม เปรี้ยวจริง เดี๋ยวลองไปดูต้นนู้น
คนชนะไป
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินถึงแล้วนะคะ
มาดิ
เดินมาไกลพอสมควรเลยนะคะ
มาดิ โอคันชนะไปทุกคนแล้ววะ
เมื่อกี้ก็เจอกับคุณป้านะคะ เอ้ย ไม่ใช่คุณป้าสิ อ่ะ คุณป้าของบาบ้านะคะ ป้าคนโตก็เดิน เดินคุยกันมาเรื่อยๆนะคะ เลย เลยไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายนะคะ
มาดิเบียร์
เขาจะชอบถามว่า ไอ้นี่มันเครื่องอะไรอะ <laughs> มันคือกล้องถ่ายรูป เขาก็เลยสงสัย เขาไม่เคยเห็นกันนะคะ ก็เลยบอก เออ กล้องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราถึงแล้ว เดี๋ยวเราเดินเข้าไป
ไม่ไปแล้ว
ไม่มีคนอยู่บ้าน เขาไปทำไร่งากันหมดเลย
เธอจะยกมือ เออ
ใครปลูกถั่วฝักยาวเนี่ย เพียบเลย <laughs> ดกมากเลยถั่วฝักยาว ปลูกทิ้งไว้ไม่กินด้วย ดูฝักนั้น อื้อหือ ตำถั่ว
เพียบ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 น้ำถั่ว ให้ทำอะไร
Aşağıya nereye koyacağız?
Hı? Sinire koyacağız işte Ayşe.
ก็แม่ย่าไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้บอกล่วงหน้าเอาไว้นะคะ ทำอาหารที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ แล้วก็มีการคั่วเนื้อนะคะ ที่แม่ย่าทำไว้ในช่องแข็ง โอคานอยากกินนะคะ ก็เอามาทำแล้วก็กินกับชา แล้วก็มีผลไม้นะคะ ทุกเย็นนะคะ แม่ย่าจะกินอาหารที่ไม่หนักมากนะคะ จะไม่ได้ทำเป็นแบบมื้อใหญ่ๆ แต่ถ้าสมมติว่าเราอะบอกนะคะ บอกแกว่า เออ วันนี้จะมากินนะคะ แกก็จะทำอะไรเป็นพิเศษนะคะ เด็กๆเนี่ยจะคิดถึงอาหารย่ามากนะคะ เพราะว่ากินกับย่ากินกับปู่นะคะ กินกันพร้อมหน้าเนี่ย เด็กๆจะกินได้มากเป็นพิเศษ คือกินไปคุยไปนะคะ ก็ดีกว่ากินกันสามคนแม่ลูกนะคะ เพราะว่าสามวันเนี่ย ป้าบ้านะคะไปทำงาน ไปเช้าแล้วก็กลับดึกนะคะ ก็เลย คือมันไม่มีอรรถรสในการกินนะคะ เด็กๆจะชอบกินกันพร้อมหน้าพร้อมตามากกว่าค่ะ ที่ขาดไม่ได้เนี่ยนะคะ ก็คือย่าเนี่ยจะต้มชานะคะ กินกัน กินด้วยกันนะคะ รู้สึกว่ากินชาด้วยกันแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ
มันแต่ชอบอันนี้
ครับ
Ha.
Sıra diğer solunum yolu hastalıkları
Tamam, çay çay çay.
Arkada hiç takmıyorlar.
He?
Çok kalabalık.
Akşam nerede var?
Atma kenarlarında
Az bakalım. Bırak Allah aşkına.
hiç takmıyorlar.
Evet evet. Geldim.
B on iki ve D vitamini eksiklikleri de bağışıklığı düşürüyor. Uzmanlar eksiklik varsa mutlaka giderilmesini önermeye dikkat çekiyor.
ค่ะวันนี้นะคะเด็กๆก็กินได้เยอะมากๆนะคะ โดยเฉพาะแม่นะคะ โอ้มีความสุขกันมากๆเลยค่ะ ค่ะหลังจากนี้นะคะก็มีนะคะข้าวโพดที่เพื่อนบ้านให้มาสี่ฝักแล้วเฟิร์นก็เอาไปต้มนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะยาวเกินไปนะคะ คลิปนี้นะคะเฟิร์นก็ทำออกมาให้เห็นนะคะว่าคนตุรกีเนี่ยในชนบทนะคะเขาใช้ชีวิตกันยังไง ไม่ว่าจะเป็นการกิน การทำงานนะคะ การใช้ชีวิตว่าเขาใช้ชีวิตกันเรียบง่ายมากๆนะคะ ภาษาตุรกีในชนบทนะคะก็จะเป็น เป็นสำเนียงอีกสำเนียงหนึ่งนะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนสำเนียงในเมืองใหญ่นะคะ ซึ่งมาอยู่ตุรกีแรกๆนะคะ ก็จะเรียนรู้ภาษาตุรกีจากพ่อปู่แม่ย่านะคะ มันก็เวลาไปพูดกับคนในเมืองนะคะ เขาก็จะหัวเราะว่า เออ ทำไมพูดภาษาแบบภาษาคนในชนบทเลยเนี่ยค่ะ เขาก็เอ็นดูนะคะ
İstanbul'da ve Marmara bölgesinde ise Salı günü
Kesinlikle.
sıcaklıkların artmasını bekliyoruz. Fakat asıl e, mevsim normallerin üzerine çıktığı bölge tabii Güneydoğu Anadolu bölgesi.
Aferin çocuğuma. Aferin.
Bu bölgelerde sıcaklıklar kırk derecenin üzerine kadar çıkabilir.
Önümüzdeki hafta etkili olması beklenen sıcak hava dalgası için uzmanlar uyarıda bulundu. Aşırı sıcaklarda özellikle on bir ila on altı saatleri arasında dışarı çıkılmaması istendi.
Peki sıcak havadan nasıl korunmak gerekiyor?
ค่ะ แล้วก็กลับมาจากบ้านแม่ย่าแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวแม่จะเล่นของเล่นนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นก็จะไปทำงานบ้านต่อนะคะ ก็ทำอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเด็กๆนะคะ เล่นของเล่น
ไม่ไม่ทราบ
ทิ้งไว้เกลื่อนเลยนะคะ ไม่เอาลูก
ยังไม่ทำไม่ได้
ยังไม่ทำอะไร อย่าพึ่งดิ อย่าพึ่ง อ่ะ นั่งนี้ก่อน ค่ะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวพอเล่นเสร็จนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปนอน พาเด็กๆนอน ให้พี่โอคันก็จะอ่านหนังสือก่อนนอนนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรา ไหนทำไลค์สิ ไลค์ทำไง ทำงี้ ไลค์ เออ ทำงี้ เออ ทำงี้ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ทำไงลูก บ๊ายบาย ดื้อจริงๆ